ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ ทุกๆคนนะครับ รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับผม พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม หลังเลิกงานนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ หมอน้อยนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม กา พบพอกันอีกคือเก่านะครับผมพี่น้องป้องปลายสุผูสุโคนนะครับ หลังเลิกงานนะครับ เมื่อนี้ผมก็เดินทาง ว่าสิไปปางกูนะครับผม หลังเลิกงานนะครับ เดินทางมาจาก อำเภอขุขันธ์นะครับผม ครับ มามาแต่ทางพุ่นล่ะครับ พี่น้อง กะผมกะสิไป ปางกูนะครับ นี่นะครับผม กะ อีกบ่ไกลนะครับอีกบ่ไกลก็ฮอดแล้วนะครับผม กะสืบเนื่องมาจากว่า มีเซียนท่านหนึ่งนะครับผมเพิ่นเพิ่น มีนกต่อนะครับเพิ่นสิเปิดแป้งนะครับผม ติดต่อผมไปโดยตรงนะครับเพิ่นโทรหาผมนะครับ บอกว่า อาจารย์ ไม่เฮ็ดคลิปให้แน่นะครับผม ผมกะเลิกงานแล้วผมก็ฟ้าวเลยนะครับผมฟ้าวดิ่งมาเลยนะครับผม ติดตามรับชมไปน้ำกันนะครับว่าสิเป็นจังได ติดตามรับชมครับ กะ ในระหว่างเดินทางนะครับผม เซียนท่านนี้เพิ่นกะ โทรมาหานะครับ เพิ่นเพิ่นก็ว่าให้ผมถ่าอยู่ แถวแถว บ้านสมอนะครับ เพิ่นว่านะครับผม ผมกะบ่เคยมานะครับ บ้านอาจารย์เพิ่นว่าบ้าน ทุ่งมองบ้านนี้ยังมองมองนี่แหละครับ ผมกะ บ่เคยมานะครับเขตนี้ เซียนท่านนี้เพิ่นก็ให้ผมถ่ายอยู่แถวแถว ถนนใหญ่นี่แหละครับ เป็น เป็นอบตนะครับผมกับเป็นรพสตนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ผมกับสิถาเพิ่นแถวๆนี้นะครับ นี่แหละครับ นั่นสิเป็นอบตนะครับ ผมทางไกลๆนั่นก็สิเป็นนี่นะครับ กะเขามาฮอดบ้าน ของเซียนท่านนี้แล้วนะครับ ผม กะ บัดนี้ก็สิเข้าไป บ้านเพิ่นละครับ มันก็เป็น หมู่บ้านผมก็บ่เคยมาแล้วครับ ผม เป็นบ้าน ทุ่งมอง ทุ่งม่องอีหยังนี่แหละครับ ทุ่งมอง เออ ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ ผม มาฮอดบ้านอาจารย์ท่านนี้แล้วนะครับ การติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า สิมีนกแบบใด แบบใดแน่นะครับ ก็ต้องสอบถามครับ เจ้าของนกเพิ่นเลยนะครับ ผม มีแบ่งแน่นอนครับ เพราะว่าเซียนท่านนี้เพิ่น เปิดแบ่งนะครับ อ่าด้วยสาเหตุที่ เพิ่นไปเรียนหนังสือนะครับ ติดเรียนนะครับบ่มีบ่มีเวลาสิเบิ่งนะครับ ผม เอาเข้าไปนะครับเว้าแล้วก็ไปแล้วนะครับ ผม นี่แหละครับ ผมโอ้อยู่ไกลปานใดบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ พี่น้องครับ เขามาฮอดกัโอ้ หลายนะครับ ผม เออบาทนี่ตัวใดเป็นตัวใดเนาะบาทนี่พี่น้องเอ้ย หลายตัวนะครับ พูน พูนครับพะเนียดโอ้ สาวซักนะครับ ผมนี่ เห็นบ่พี่น้อง สายต่อล่ะครับนี่ จึงได้กับสายต่อแท้นี่พะเนียดโอ้งามนะครับ คอนเครือเกี่ยวนะครับ ผม เมืองตีละ หลายเด้สายของเพิ่นอีหลีแหละครับ ผมได้ยินเสียงอยู่ต้นไม้ผมเข้ามาเดี๋ยวผมผมยางไปเบิ่งก่อนมันนี่ยังอยู่ต้นไม้นะครับ โอ้สงสัยฝึกนกครับ นกตัวหนึ่งขันม้วนม้วนพี่น้อง โอ้เพิ่นฝึกนกอีหลีนะครับผมว่าอยู่นกอีหยังมาขันอยู่นี่นี่นะครับ เซียนท่านนี่เพิ่นฝึกนกนะครับ อืม เขามาฮอดได้ยินเสียงนกถือใจนะครับผม ยางมาเบิงก่อนนะครับ นั่นยังบ่ท่านเบิดได้ครับนี่อยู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 ่ข้างบ้านนี่ก็มีอีกครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งนะครับผม นี่ โอ้ แน่นอนแน่นอนนะครับผม หลายนะครับแต่ว่าเป็นนกแบบใดนั่นก็ต้อง พูน โอ้ ตื่นผมเหรอพี่น้อง หลายอยู่ครับหลายอยู่ เดี๋ยวสิพาไปสอบถาม กับเซียนท่านนี่นะครับว่าที่เพิ่นที่เพิ่นเปิดแบงนั่นเพิ่นสิแบ่งนกแบบใดจังใดนั่นเดี๋ยวผมสิพาไปถามเจ้าของนกโดยตรงนะครับผม
ฮะ เป็นหมอดินของเขาตัวนี้
สวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดี
โอ้ไอไอไอนก นกเขาหลายๆนี่นกไผ่พ่อ
นกหลาน
โอ้นกหลานใส่นอเพิ่นอยู่ใส่นอ
นี่ยึดถึงหลังนี่
โอ้ สวัสดีครับผมเออ อาจารย์ซื้อมาจังไหนครับ
มอดครับมอด
โอ้เซียนมอดนะครับผมอันอันนี้อันนี้บ้านหยังครับผม
มาทุ่งม่องครับ
บ้านทุ่งมองเออบ้านทุ่งมองทุ่งมองนั่นแหละเห็นบอกผมว่าเอ๊ะมันอีหยังทุ่งมองทุ่งมองนี่แหละครับ เอ๊บัดนี้นกนกที่ว่าแบ่งน่ะมีมีนกแบบใดแน่ครับผม
คูอ่างเหรอครับ อันบ่คูอ่างครับ
นกคู่อางนกคู่อางนี่เป็นนกตอหรือเป็นนกแบบไหน
นกต่อครับ
เป็นนกตออ๋อนกจักกุกครับอาจารย์
กุกเดียวครับกับสองกุก
กุกเดียว กุกเดียวกับสองกุกนกตอทั้งสองเนาะ ติดติดเฉลยหลายบ่แต่ละตัว
สิบตัวตัวนี้ยี่สิบ
อ๋อนะครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวชม ชมตัวนกไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เซียนมอดครับ ไอ้ต้นนี้นกจะกุกครับนี่
กุกเดียวครับ
กุกเดียวนะครับผมเป็นสถานะเป็นนกหยังนี่
นกฝึกครับนกฝึก
นกฝึกนะครับ โอ้ตัวนี้นกฝึกนะครับผม
ฝึกกระโจมตัวนี้
ฝึกฝึกกระโจม
ครับ
ติดติดเราบ่เฉลยนี่
ยังครับยัง
ยังบ่ท่านติดเฉลยนะครับผม แต่ว่าเล่นหรือยัง
เล่นแล้วครับเล่นแล้ว
เป็นเป็น เป็นนกฝึกนะครับผมตัวนี้ นกกุกหนึ่ง
ครับ
ค่าค่าล่มนี่ค่าล่มมีมีแบบใดแน่ตัวนี้
มีขัดอยู่ครับมีขัด
อ๋อมีมีบางๆเนาะมีมีอยู่นะครับ ตัวนี้คันแบงนี่แบงแบงหลายปานใดเซียนหมอด
ปัญหาครับ
ตัวตัวนี้พันหานะครับผม เป็นนกฝึกนะครับฝึกกระโจมนะครับ
เออ
ไอ พันหานี่ พร้อมทรงหรือว่าพันหาบ่ร่วมทรงครับ
บ่ร่วมทรงครับ
พันหาบ่ร่วมทรงนะครับผมสิบหาแดงนะครับชมตัวแรกนะครับผมเป็นนก
กุกหนึ่ง
กุกหนึ่งนะครับผมโอ้
เสียงเสียงน้อย
แต่งหมดงามเด้ออาจารย์ครับผมเบิ้งนะครับเบิ้งชัดๆนะครับ ตัวแรกนี่เป็นนกกุกหนึ่งนะครับมีคาล่มนะครับ บางๆนะครับผม กะปลายปีกก็มีเท่าๆขาวๆนะครับกับหางกับสีมี
ของหมอ
เท่าๆขาวๆอยู่นะครับบางๆนะครับผมนี่แหละครับ เบิ้งครับผมพี่น้อง
ของหมอหนอเห็นไหนน่ะ
แต่งหมดงามสองขางนะครับผม
ไปซื้อไหมไปซื้อไหม
บอบอท่านติดเฉลยเนาะเซียนหมอด บอท่านติดเฉลยนะครับผม ตัวตัวแรกนี่กะ สิบหาแดงนะครับผมบอบอร่วมทรงนะครับ เป็นนกฝึกกระโจมเลยนะครับผม แต่ว่าเซียนเซียนมอดนี่เคยเคยได้ฝึกพะเนียดบ่ครับ
เคยอยู่ครับเคยอยู่
เคยฝึกอยู่เนาะเคยเคยฝึกอยู่นะครับ
ครับผม
แต่ว่ายัง ยังบ่ทันติดเฉลยแค่นั้นเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้ยังบ่ทันติดเฉลยแค่นั้นนะครับแต่ว่าเล่นแล้วเล่นแล้วทั้งสองนะครับ พะเนียดกันเล่นนะครับ กระโจมกันเล่นนะครับผมตัวนี้ คู่ล่ะคู่คู่มีอ่างบ่ตัวนี้
บ่ครับ
คู่ธรรมดานะครับผม หนึ่งกุกเสียง
ยังเนาะ
เสียงน้อยๆเนาะเสียงดังๆในจักหน่อยนะครับผม นี่นะครับตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับผม ตัวตัวนี้เป็นจังไดเซียนหมอด
นก ฝึกพะเนียดครับ
นกฝึกพะเนียด
ครับ
อ๋อ ติดติดเฉลยเลยยังตัวนี้
ยังครับยังยัง
ยังนะครับผมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเล่นแล้วเนาะ
แม่นเล่นล่ะ
ขึ้นต้นขึ้นยางเล่นแล้ว
ครับ
อืม
นกฝึก
เป็นเป็นนกจักกุกครับ
กุกเดียวครับ
กุกเดียวเสียงเสียง
เสียง
น้อยๆคือกันเนาะ
น้อยครับผม
ต้นนี้แหละครับตัวไอ้ผมยางไปเบิ่งอยู่ใต้ต้นบักขามว่าหั่นแม่นบ่
แม่นครับ
เสียงม่วนม่วนนะครับ ยังบ่ทันติดเฉลยเนาะ
ครับ
คันลมเป็นยังไงตัวนี้
อารมณ์บางๆครับบ่หลาย
คันลมคันลมบางๆนะครับผม กุกหนึ่งคือกันเนาะ
แม่นครับ
อืมตัวตัวนี้ล่ะคันแบ่งแบ่งหลายปานใด
แบ่ง หนึ่งเท่าครับ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้สิบแดงนะครับผม หรือหนึ่งเท่านะครับบ่บ่รวมทรงเนาะ
ครับ หนึ่งเท่าบ่รวมทรง
นี่นะครับผม หนึ่งเท่าบ่ร่วมทรงนะครับ เป็นนกฝึกพะเนียดนะครับ หนึ่งกุกเสียงน้อย มีคารมบางๆนะครับผม ขึ้นต้นเลนเลนเลยเนาะ
ครับ
โอ้นี่นะครับผม แต่ว่าบ่ทันติดเฉลยเนาะครับ
แม่นครับ
ยังนะครับผม นี่นะครับ ตัวตัวที่สองนะครับผม ชมตัวที่สามเลยนะครับผม
ปีกสิแปลกแปลกเด้อปีก
ตัวตัวนี้เป็นยังไงครับเซียนหมอด
ริวเฟืองครับ
ริวเฟือง
หนึ่งกุกครับ
ริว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 กรเนาะ
แม่น ลางเทื่อก็กุกก่อน
อ๋อลังเทือกับกูกรลังเทือกับริวกรนะครับ
ครับ
เป็นสถานะนี่เป็นเป็นนกแบบใดครับตัวนี้
นกฝึกครับ นกฝึก
ฝึกฝึกพะเนียดหรือฝึกกระโจม
แม่นครับฝึกพะเนียดครับ
ฝึกพะเนียดนะครับผม ติดเฉลยยัง
ยังครับ
ยังนะครับ
แต่ปีก ปีกข้างหนึ่งมันสิมีดำดำแทงออกมาเห็นบ่
ปีกข้างหนึ่งมันสิมีดำๆแบบใดนอข้างใดนอ
พู้นฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายบ่
แม่นบ่น่ะ
อ๋อ ปีกซ้ายมันโผล่บ่อาจารย์
แม่น
โอ้นี่บ่
แม่นครับ
อ๋อเพิ่นสิมีคือคือตัวหมาหมากลูกผมนะครับผมเพิ่นสิมีปีกออกมาอีกชุดหนึ่งข้างซ้ายนะครับ นกจะกุกนะ
กุกหนึ่งครับ
กุกหนึ่งเสียง
เสียงกลางครับ
เสียงกลางนะครับผมตัวนี้คารมเป็นไดเซียนหมอด
บางบางครับ บางบาง
คารมบางๆนะครับผมว่าท่านติดเฉลยเนาะ
แม่น แต่คูหลาย
โอ้นกขยันคู่
ครับ
เป็นนกขยันคู่นะครับ ตัวนี้แบ่งเท่าไหร่เซียนหมอด
สิบห้า ใบแดงครับ
สิบห้าแดง
ครับ
สิบห้าแดงนะครับผมตัวนี้ คือขึ้นขึ้นเรียนได้เลยตัวนี้อ๋อนกฝึกนี่คือผ่านการฝึกมาแล้วเนาะเซียนหมอดเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น แม่นครับ
แต่ว่าเหลือแต่ติดเฉลยเนาะ
แม่นครับแม่น
แม่นนะครับผม นี่นะครับ ตัวที่สามนะครับผมชมตัวที่สี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นนกจังไดครับเซียนหมอด
นกกุกหนึ่งครับ
กุกหนึ่ง
ครับ
เสียง
เสียงกลางครับ
เสียงกลางนะครับผมคารมเป็นยังไงตัวนี้
คารมบางบางครับแต่คูแต่คูหลาย
คารมบางๆ คู่หลาย
แม่นครับ
อ๋อมีมีอ่างบ่
คูยาว บ่ครับ
อ๋อตัวตัวเมื่อกี้กับบ่มีเนาะ
แม่นครับ
ไอ้ฝึก เป็นนกฝึกหรือเป็นนกต่อ
นกนกต่อครับ
ห่วยนกต่อนะครับผมตัวนี้ ติดติดเฉลยหลายได้ยังครับเซียนมอด
ติดประมาณสิบห้าตัวนี่ครับ
อ๋อพระพะเนียดเนาะครับผมมีมีเฉลยแล้ว
แม่นครับ
สิบห้าตัวนะครับ คันคันแบงนี่แบงหลายปันไดตัวนี้
สองเท่าครับ
ตัวนี้สองเท่านะครับผม หนึ่งกุ๊ก
แม่นครับ
เสียงกลาง
ครับ
คาล่ม
บางบางครับแต่แต่คู่คู่ละยาว
คาล่มบางๆนะครับผม แต่ว่าเป็นนกคู่ยาวครับ ขยันคู่ว่าสั่นไปเนาะ
ครับ
ตัวนี้มีเฉลยแล้ว
สิบห้าตัวครับ
สิบห้านะครับผม เปิดแบงค์อยู่ที่
สอง สองเท่าครับ
สองเท่านะครับผม บ่บ่รวมทรงเนาะเซียนมอดเนาะ
ครับผม
บ่รวมทรงนะครับ สองเท่านะครับผมตัวนี้ เป็น ได้เฉลยแล้วสิบสิบห้าตัวนะครับ หนึ่งกุกเสียงกลางนะครับผม ราคาที่เซียนมอดแบงกะสองเท่าบ่รวมทรงนะครับ
เบิ่งขี้ ขี้มัน
อ๋อเซียนมอดว่าให้เบิ่งนะครับผมตัวนี้ เอาละเด้อครับบัดนี้ เป็นขี่พูนซับนะครับตัวนกตัวนี้ หรือบางคนเพิ่นก็เอิ้น ขี่ล่วงผึ่งนะครับ นี่นะครับผม มันกะสิตื่นๆกล้องแน่นะครับ โอ้งามเลยพี่น้อง เซียนมอดว่างามบ่
งามครับ งาม
งามได้เนอตัวนี้เนอ
แม่น
ข้ามกันหลายนะครับ นี่นะครับผมสิบสิบห้าตัวแล้วนะครับเฉลยเขา การราคาแบ่งอยู่ที่ สองเท่านะครับผมบรวมทรงนะครับ บัดนี้กสิพาไปเบิ่งอีกนะครับเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่แล้วนะครับบัดนี้สิพาชมตัวที่ห้านะครับผม ชมตัวที่ห้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นนกอย่างไรครับเซียนหมอด
นก คูอ่างครับ
โอ้คู่อ่าง
ครับ
อ๋อ คู่คู่อ่างจะค่ำครับ
สองคำครับ
อ่างสองค่ำ
ลางเทื่อก็สาม ถ้าขึ้นแรงแรงสิมีสาม
อ๋อถ้าคืนแห้งๆก็มีสามนะครับเป็นนกจักกุก
สองกุกครับ
สองกุกนี่เต็มบอ
เต็มครับ
สองกุกเต็มนะครับ เสียง
เสียงกลางครับ
เสียงกลางนะครับผม สองกุกเต็มเนาะเซียนมอดเนาะ
แม่นครับ
สองกุกเต็มนะครับเป็นเป็นนกแบบใดสถานะเขา
นกต่อครับ
อ้าวนกต่ออีกแล้วนะครับผม ติดติดเฉลยหลายเลยยังครับ
สิบตัวครับ
สิบตัวนะครับผม มีมีมีอ่าง จะค่ำนะ
สองคำครับ
สองค่ำนะครับผมมีอ่างสองค่ำนะครับ สองกุกเต็มเสียง
เสียงกลางครับ
เสียงกลางนะครับผมติดติดเฉลยสิบตัวนะครับ คารมเป็นไดเส้นหมอด
คารมบางบางครับ
คารมบางๆนะครับผม ตัวนี้ขันแบงแบงเท่าไหร่
แบ่งสามเท่าครับ
โอ้ตัวนี้สามเท่านะครับ สามเท่าบรวมทรงเนาะ
แม่นครับ แม่น
ตัวนี้สามเท่าบรวมทรงนะครับ นะครับ ตื่นๆกล่องนะครับผม ติดเฉลยสิบตัวเนาะ
ครับผม
สองกุกเต็มนะครับ มีมีเฉลยแล้วสิบตัว มีคู่อ่าง
สองคำครับ
สองค่ำนะครับ คาล่มเป็นไงอาจารย์
คารมบางบางครับ
คาล่มบางๆนะครับ กะกะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวตัวที่หานะครับผมเป็นสองกุกเต็ม มีคู่อ่างสองค่ำนะครับ เสียงกลางเนาะอาจารย์มอนเนาะ
ครับผม
เสียงกลางนะครับผม บัดนี้สิผ้าชมตัวที่หานะครับผม ตัวนี้เป็นนกจังไดครับเซียนมอด
นกคูอ่างครับ
นกคู่อ่าง คู่คู่อ่างจะค่ำครับ
สองคำครับ
สองค่ำ เป็นนกจักกูครับเซียนมอด
กุกหนึ่งครับ
กุกหนึ่งนะครับผม ถ้าเสียงเนี่ยครับ
เสียงกลางไปใหญ่ครับ
เสียงกลางไปไงนะครับผม กุกหนึ่งเสียงกลางไปไง มีคู่อ่างสองค่ำนะครับผม อ่าค่าล่มเป็นยังไง
บางบางครับ
ค่าล่มบางๆนะครับผม
ลางเทื่อก็สิมีสับอ่างแหน่
อ๋อมีซับอ่างน้ำ
บ่ละบ่หลาย
อ๋อแต่บ่หลายนะครับ เป็นเป็นสถานะนี่เป็นนกหยังครับตัวนี้
นกต่อครับ
ห่วยนกต่อเด้อครับผมตัวนี้ ตื่นกล้องนะครับผม ตัวนี้กันแบ่งแบ่งแบ่งหลายปันใดตัวนี้
สามเท่าครับ
สามเท่านะครับ บ่รวมทรงเนาะ
แม่นครับ แม่น
สามเท่าบ่รวมทรงนะครับ กุกหนึ่งเสียงกลางไปไง
ครับผม
มีมีคู่อ่าง มีสับอ่างน้ำเป็นบางเทือเนาะ
แม่น แม่นครับ
นี่นะครับผมติดเฉลยหลายได้ยังตัวนี้
ยี่สิบตัวครับ
เฉลยได้ยี่สิบนะครับผม นี่นะครับ เฉลยยี่สิบตัวนะครับกุกหนึ่งเสียงกลางไปไง กะคาร่มบางๆ กะมีคู่อ่างสองคำแล้วก็มี มีสับอ่างเป็นบางเทือเนาะเซียนมอดเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับผม พะเนียดเนาะตัวนี้
แม่นครับ แม่น
ตัวนี้เป็นนกต่อพะเนียดนะครับผม กะ นี่แหละครับเพื่อมีอาจารย์ท่านใดหรือ เอฟ ซี หรือผู้ติดตามที่กำลังมองหานกสิไปเล่นไปเลี้ยงนะครับผม กะติดต่อสอบถามเข้ามากับเซียนมอดได้นะครับผม เบอร์โทรเบอร์หยังเซียนมอด
ศูนย์เก้าเก้า สี่สามแปด สี่หนึ่งเก้าเก้า ครับ
เบอร์โทรเซียนมอดนะครับผมบ้านบ้านหยังนะ
นั่นล่ะครับผม
บ้านทุ่งม่องครับ
บ้านทุ่งม่องตำบลหยังครับ
ตำบลสมอ
ตำบลสมออำเภอปางกู
จังหวัดศรี
จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่แหละครับที่ทายมา ทั้งเบิดกะ เปิดอยู่ที่หกตัวเนาะ
แม่นครับ
หกตัวนะครับผม กะ กะทาย ทั้งเบิด กะหกตัวนะครับหกตัวเนาะเซียนมอดเนาะ
แม่นครับ
นี่นี่ตัวแรกนะครับ นี่ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับผม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับเดี๋ยวสิไล่เลี่ยงให้ชัดๆอีกรอบนึงนะครับผมนั่นตัวที่หกนะครับ ตัวตัวแรกนี่เป็นนกจังไดอาจารย์มอดเอาอาจารย์มอดเว้าเว้าไปเลย
นก เสียงน้อยครับ เสียง
เสียงหน่อยนะครับ
นึ
เป็นนกฝึกเนาะ
แม่นครับ ฝึกกระโจม
ฝึกกระโจมนะครับบ่ท่านมีเฉลยนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สองนี่ก็ตัวตัวได้ยินเสียงอยู่ทั้งต้นมะขามเนาะ
แม่นครับแม่น
อ่าตัวนี้ก็นกฝึกนะครับ ฝึกพะเนียดนะครับบ่ท่านมีเฉลยนะครับ
ฝึก
ผม ตัวที่สามเป็นยังไงอาจารย์มอด
เสียงกลางครับนกหลิ่วเฟืองครับ
เสียงกลาง นกริ้วเฟื่องนะครับ ตัวที่สามนี่
แต่ปีกแปลกแรงตัวนี้
ตัวนี้ปีกมีโพมาอีกขางหนึงนะครับขางซ้ายมีโพออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ นกตัวนี้เป็นนกอย่างนะ
หลิ่วเฟือง
อ่าเป็นสถานะไหม
นกฝึกครับ
นกฝึกนะครับ ตัวผ่าเหลืองนี่เป็นยังไง
นกต่อครับ
นกตอนะครับตัวนี้
เสียงกลาง
เฉลยจากตัวตัวนี้
สิบห้าครับ
เฉลยสิบห้านะครับ แล้วก็ตัวกรงเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นนกยังไงเซียนมอด
นกคูอ่างครับสองกุก
นกคู่อ่าง สองกุกเต็มนะครับ ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ติดเฉลยจากตัวเหรอตัวนี้
สิบตัวครับ
สิบตัวนะครับ ตัวสุดท้ายที่ท้ายไปวังหันกะ
คูอ่าง
ตัวนี้คู่อ่างมีสับอ่างเนาะ
แม่นครับ
เสียงกลางเป็นไงนะครับ เป็นเป็นนกตอนะครับ ตัวนี้ ได้ได้เฉลยแล้วยี่สิบแน่นอนเซียนมอด
แม่นครับ
เซียนมอดว่ายี่สิบนะครับ
สับอ่างบ่ บ่ บ่ค่อยมี มีปานใด
มีแต่ว่ามีสับอ่าง
แม่น
บางๆห่างๆเนาะแล้วแล้วไอ้
แม่นครับแม่นครับ
อันที่อันที่ผมถ่ายต้นคลิปนั่นล่ะนี่พวกพวกจังซี่ล่ะเซียนมอดแบ่งอยู่บ่
แบ่งอยู่ครับ
อ๋อกะกะมีแบ่งเบิดคือกันเนาะ
ครับ
แบ่งคือกันนะครับ อันที่ผมถ่ายไปนะครับทั้งหลังบ้านทั้งข้างบ้านนะครับ เซียนมอดกับแบ่งอยู่คือกันนะครับผมกะให้โทรมาติดต่อสอบถามกับเซียนมอดโดยตรงเลยนะครับ เบอร์เบอร์โทรอย่างเซียนมอด
ศูนย์เก้าเก้า สี่สาม
ศูนย์เก้าเก้า
สี่ สี่สามแปด
สี่สามแปด
สี่หนึ่งเก้าเก้า
สี่หนึ่งเก้าเก้านะครับผมนี่นะครับ เซียนมอดเพิ่นเพิ่นอยากอายกล้องนะครับผมนี่นะครับผมโฉมหน้าเซียนมอดนะครับ รูปรอได้ครับผม เรียนเรียนอยู่ไสนะเซียนมอดเรียนอยู่ไสนะครับ
เรียนอยู่ศรีสะเกษครับ
เรียนอยู่ศรีสะเกษนะครับผม บ่บ่มีเวลาเลี้ยงนะครับ เซียนมอดนี่ก็เคยไป พาตอนกกับผมหลายหลายหม่องอยู่นะครับผม ผมก็บ่ค่อยเห็นหน้าเพิ่นนะครับมาเห็นมื้อนี้ล่ะโอ้เซียนมอดรอเด้อพี่น้องเอ้ย ขี่ขี่หายแต่ผมนี่แหละครับ
<laughs>
นี่แหละครับผม กะประมาณนี้เนาะเซียนมอดเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับ นี่นะครับผม กะบ้านบ้านนี่ยังนะบอกบอก เอฟ ซี บอกท่านผู้ชมอีกจักเทื่อหนึงเบิ่ง
บ้านทุ่งม่องครับ
บ้านทุ่งม่อง
ตำบลสมออำเภอปรางค์กู่
ตำบลสมอ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมนี่แหละครับผม กะสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับ การฟังเบอร์โทรเพิ่นบ่ทันหรือ ติดต่อเพิ่นบ่ได้จังใดก็ติดต่อผมเข้ามาโดยตรงนะครับผม หมอน้อยนกเขาใหญ่เมืองคูขันนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่ครับผม นี่แหละครับกะคำแล้วเนาะพี่น้องป้องปลายสุพลนะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศ ยามแรงนะครับผมทาง อำเภอปางกูนะครับ กับประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิเป็นคลิปเปิดแบงนกของเซียนมอดนะครับผม เซียนมอดเพิ่น ติดเรียนนะครับช่วงนี้เพิ่นบ่มีเวลาที่สิเล่นนะครับเพิ่นก็เลย โทรปรึกษาผมนะครับโทรหาผมผมก็เลยว่าโอ้ให้ผมเลิกงานก่อนเด้อเซียนว่าเดี๋ยวผมสิไปหาดอกว่าก็ก็ได้มาบ้านเซียนมอดนะครับผม เซียนมอดนี่ก็เคยไปต่อน้ำผมหลายเทื่ออยู่ครับก็ได้ลงคลิป นำอยู่ครับเซียนมอดนี่น่าที่สองคลิปแล้วครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขันนี่ครับผม ถ้ามีท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับผมนกเขา ที่ ที่เซียนมอดเปิดแบงนะครับก็ติดต่อเซียนมอดเข้ามาโดยตรงได้นะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ บ้านทุ่งม่องนะครับตำบลสมออำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม กะ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานนะครับ เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กามีข้อเสนอในอันใดนั่นก็คอมเมนต์เข้ามาในช่องได้นะครับผม นกเขาใหญ่เมืองคูขันของเฮานี่แหละครับ หรือ สนใจนกแบบใดติดต่อเจ้าของนกบ่ได้ก็โทรติดต่อเข้ามาหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า หก ห้า สอง สอง สี่ นะครับผม ท้ายคลิปนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขู่ขัน สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม